ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Non Key Channel กันอีกเช่นเคยนะฮะสำหรับวันนี้เราจะมาแจก shader กันต่อ ถ้าพร้อมแล้วไปดูคลิปกันเลย
Spotlight, moonlight, get white tripping, get your Mariah. Shawty look good in the moonlight. This pussy nigga so bad, my spotlight.
น้ำก็จะประมาณนี้ อันนี้สเปคไม่แรงก็เล่นได้เหมือนกันนะ นี่ ไปไปดูต้นไม้กัน ต้นไม้ก็จะขยับประมาณนี้ ท้องฟ้า นี่ พระอาทิตย์ก็เป็นสี่เหลี่ยมเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่แค่มันจะเป็นสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน ต่อไปตอนเย็น นี่ตอนเย็นก็จะประมาณนี้ ดูทุกคนเห็นปะ มันมีแสงสะท้อนด้วย มีแสงสะท้อนจากน้ำด้วยทุกคน สวย ต่อไปก็ตอนมืด นี่นะ แสงจากท็อตก็จะประมาณนี้ แสงจากบล็อกเรืองแสงก็จะประมาณนี้ แสงจากเทียนก็จะประมาณนี้ แสงจาก glowstone ก็จะประมาณนี้ ต่อไปไปดูตอนฝนตกกันตอนฝนตกก็จะประมาณนี้นะทุกคน เห็นหรือเปล่า งั้นสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย